ถึงจะรุ่นใหญ่แต่ใจพี่ไม่เคยว่างต้องเติมความสุขให้ตัวเองบ้างเพื่อสร้างความกระชุ่มกระชวย ผมปั๋ง-ประกาศิตครับ ใครๆเขาก็บอกว่าผมเจ้าชู้เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกันดีกว่าครับ ตอนนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้ กิจกรรมที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นคือออกกำลังกายครับอยากแข็งแรงฟิตปั๋งเหมือนผมต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ จ้า ฮัลโหลดีจ้าเชอรี่เหรอ วันนี้เลยเหรอจ๊ะ ตอนนี้พี่ถ่ายงานอยู่อะจ๊ะยังไม่เสร็จเลยอืมไม่แน่นอนจ้ะ ได้จ้างั้นเดี๋ยวพี่เสร็จแล้วรีบทักไปเลยนะ จ้า เป็นผู้ชายอย่างเราอะนะถึงจะรุ่นใหญ่แต่ใจพี่ไม่เคยว่างต้องเติมความสุขให้ตัวเองบ้างเพื่อสร้างความกระชุ่มกระชวย ไม่ต้องถ่ายแล้วรีบ ถ่ายแล้วไงอยากถ่ายใช่ไหมตามไปห้องน้ำเลยไหม จริงๆแล้วผมเป็นคนใจดีครับ อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนรอบๆตัวเลย โดยเฉพาะสาวๆ จริงไหมล่ะ เฮ้ยทำไมมาเร็วจังอะแอบแอบมาก่อนเหรอร้ายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตามมาแค่นี้พอรุ่นนี้แล้วไม่อยากเป็นข่าวเป็นมาเยอะแล้ว ไม่มีอะไรหรอกอยากจะหาเวลาเติมความสุขให้ตัวเองบ้าง ที่สำคัญน่ะอย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ สวัสดีจ้าน้องแต้ว